ถามว่าเราต้องอดทนไหมอดทน คือว่าถ้าผ่านเดือนแรกไปได้ เดือนต่อไป
สบาย
ก็ต้องหยุด <laughs> ขายของเอาโปรไฟล์
เออ
ว่าในชีวิตเราเคยผ่านอะไรมาบ้าง
เออ
ถูกไหม
ไม่ได้
ผู้พันแซนเดอร์
อืม
ขายไก่ทอดมาจนกว่าจะรวย
เออ
เขาไม่เคยพูดคำว่ายอมแพ้
บอกว่าเขาไม่ท้อ
โอ้เขาพูดภาษาไทยไม่ได้ โอ้เขาพูดภาษาไทยไม่ได้เขาเลยไม่พูดคำว่ายอมแพ้ไง
เออ อืม
และเราเหรอจะยอมแพ้ไม่จ้ะตื่นทุกวันตีสามตื่นมาเที่ยวโจ๊กทุกวัน วันนี้ขออนุญาตแนะนำในส่วนของร้านของเราสักนิดหนึ่งว่าร้านของเราอยู่ตรงไหน
อืม
รีบมา
เออ
รีบมา
อืม
บอกก่อนว่ารีบมาก่อนที่จะหมดแรง โอ้โหกูไม่เคยท้อเลยขนาดนี้เลย
เออ
ท้อมากท้อจริง